จ้าสวัสดีจ้าวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดเล็บขบเด็กน้อยกันนะจ๊ะเป็นไงครับเจ้าคุณพร้อมไหมครับ
ไม่จืดพร้อมครับ
พร้อมครับสู้หน่อยสู้หน่อยสู้ อันนี้เล็บขบวัยกระเตาะจ้า <laughs> เดี๋ยวนะวันนี้หนูเป็นยังไงมาลูก นิ้วไหนนิ้วไหนเจ้าคุณเป็นหนองลูกนิ้วไหนเป็นหนองครับ
นิ้วนี้
นิ้วนี้เป็นหนอง นี่ จะบอกว่า อันนี้เป็น VIP เลยนะคะ <laughs> ตัดตลอดตัดประจำ นิ้วโป้ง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  นิ้วโป้งนะจ๊ะ อันนี้เล็บขบ ของเจ้าคุณนี่ตัดมาประมาณ2ตั้งแต่เนาะ4 ขวบอะตอนนี้กี่ขวบละ8 ขวบแล้วอะ4 ขวบ8 ขวบบวกลบก่อนโอ้5 ปีแล้วค่ะ สงสัยตัดจนมีเมียแล้วหนูเนาะ <laughs> เป็นร้านไม่ได้จ้าเดี๋ยวเจ๊เดือดร้อนจ้า <laughs> นี่นะ
โอ้ย
แล้วจะบอกว่าน้องอ่ะต้องมาตัดตลอดนะ
เฮ้ยมีใครยิงมีใครยิงข้างหลังแก
เราไม่เคยที่แบบไม่อยากตัดเลย มาก็ชิล
น้องหอนให้
นี่นะ จะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เป็นนะเขาเป็นเยอะด้วยนะ เพราะว่าพ่อแม่ confirm ได้ ใช่ไหมเพิ่ง confirm ได้เลยเป็นทุกคนต้องตัดตลอด นี่นะ
ตัดเองเพราะว่าเขาเป็นหนอง
คือเขารู้ว่าอะไรที่มันดีเขาก็มาอะไรประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ <laughs> นี่นะนี่นะ เนี่ยถ้าเป็นคนโตก็ร้องแล้ว ใช่ปะเราถ่ายมาเป็นคนโตร้องแล้ว
มีอะไร
มีนี่ไง
อ๋อ
วันนี้คืออยากจะบอกว่า เล็บขบเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะ ขนาดเด็กเนี่ยเป็นตั้งแต่4-5 ขวบอะ4-5 ขวบเป็นแล้วอะ
ไม่เป็นไร
เห็นปะอันนี้พี่เอาออกมาละ นะ เป็นไงบ้างครับเจ้าคุณ
โอ้หนูปวดนิดนึงเอง
ปวดนิดนึงเองโหดูหน้าน้องโคตรชิวอะ สุดยอด
เจ้าเมืองไปตรงไหนดี ก็ไปหาเอดอกดีกว่า
ชิวป่ะถ้าเป็นเรายังมีเวลาตีป้อมอยู่ป่ะเนี่ย <laughs> เนี่ยอันนี้คือพี่เอาออกไปแล้วนะเห็นปะ
เฮ้ย ไม่ตูอยู่ตรง
เนี่ยเห็นปะไม่ใช่อันเล็กเลยนะ เล็บขบเด็ก
เฮ้ยมึงจะเข้ามาแล้วนี่
เล็บขบเป็นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะ
เอาไปก่อน
แต่อันนี้คือน้องเขาดีขึ้นเยอะแล้วอะ แต่ไม่มาก็ไม่ได้เลยอะ อันนี้เกิดจากที่ว่าใส่รองเท้าเนาะ ใส่รองเท้ามันกรรมพันธุ์เขาอะเล็บเขาเป็นทรงอย่างเงี้ย เนื้อแทงเลย นะ ใจะเย็นนะลูกนะ
มากดเลย
ไหวไหมเจ้าคุณ
ไหว
โอเค โคตรเก่งเลยว่ะอายว่ะผู้ใหญ่อายว่ะ
ออกจากห้องทำไมจะมา
อาย แค่ตัดข้ายังร้องเลย ดูดิเจ้าคุณแบบชิลมากเลยอะดูดิเห็นปะ
กดดีจะมา กดสิ กดอะไร กดดิ
เนี่ยเชื่อไหมว่าตัดเองยังรู้สึกแบบมันทนเก่งจังวะ ดูดิ ไม่ใช่น้อยนะเห็นปะ เราคิดดูดิเขาไม่ใช่คนโตเขาเป็นเด็กอะ เจ้าคุณไหวนะลูก ไหวนะลูกไหวนะเออค่ะ เห็นนะ อันนี้เล็บด้วยหนังด้วย
ง่ายจัง
ทำไมก็มาก่อนหนึ่ง
เยอะ
เห็นปะ
แล้วดีนะมันเกต้น ยิงปึ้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 ง ยิงไงอ่ะ
นะ
ยิงขี้ ทะลุหรอ ใช่มาทะลุเป็นหมาเลย
ใครบอกว่าเด็กไม่เป็นเดี๋ยวไปเชื่อ
มันยังไงอ่ะ
จริงๆอ่ะเจ๊ตัดเล็บไม่เจ็บเลยจ้าเนี่ยเด็กเป็นพยานได้ว่าเจ๊ตัดเล็บไม่เจ็บเลย ใช่ไหมเจ้าคุณเป็นพยานให้หน่อยเร็ว
ใช่มดกัดกัดเจ็บ
มดกัดเองอ่ะโอ้โห มดกัดอ่ะเนาะ
ไม่เลย บ่นอยู่นิดนึง
ปวดนิดนึง ดูแล้วที่ออกมาดูที่ออกมา กระลูแล้วน้องบอกปวดนิดนึง แค่นี้นะคะเจก็จะสรุปให้เลยนะคะว่าเล็บขบเป็นได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมครับลูก
ใช
อันนี้นะคะเด็กไม่เคยโกหกนะคะเจ๊ตัดเจ็บไหมเจ็บไหม
่ เจ็บอยู่ปึ๊ดนึง
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว ไม่เจ็บเนาะจะบอกว่าตัดตั้งแต่4 ขวบจนตอนนี้กี่ขวบแล้วลูก
8 ครับ
8 ขวบแล้วคาดว่าอนาคตจะพาเมียมาตัดด้วยจ้า โอเคสนใจก็ติดต่อเดี๋ยวก็ติดต่อ เดี๋ยวถ้ายังไงสนใจนะคะติดตามเจ๊ในเพจนี้เลย